สวัสดีครับ ผมจ่าล้ำลูกชาวนา วันนี้มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชม ตามไปชมครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมขณะนี้ คือเหรียญราคาหนึ่งหยวนประเทศจีน ปี สองพันสิบห้า เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านหน้าของเหรียญกันชัดๆนะครับ ด้านหน้ามีเลขอาราบิกราคาหนึ่งหยวนขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางเหรียญ ด้านบนขอบเหรียญจารึกภาษาจีน ด้านล่างจารึกปีคศ สองพันสิบห้า เดี๋ยวเราตามไปชมรายละเอียดด้านหลังกัน มาชมรายละเอียดด้านหลังกันครับ ตรงกลางเหรียญเป็นรูปดอกโบตัน ดอกโบตันเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ ข้างบนจารึกภาษาจีน ความหมายของดอกโบตันคือความเจริญมั่งคั่ง ร่ำรวยมียศศักดิ์ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดพิเศษของสันเหรียญตามไปชมครับ นี่นะครับท่านผู้ชม สันเหรียญของเหรียญราคาหนึ่งหยวนเหรียญนี้จะไม่ค่อยมีให้พบเห็นในเหรียญเงินตราต่างๆนะครับ ตรงสันเหรียญจะจารึกภาษาอังกฤษ อาร์ เอ็ม บี ลักษณะสันเหรียญจะเรียบไม่มีฟันเฟือง แล้วก็จะสลับกับภาษาอังกฤษ อาร์ เอ็ม บี เป็นระยะระยะตลอดแนวเหรียญนี่นะครับ เป็นเงินตราต่างประเทศที่มีความสวยงาม มีความหมายเป็นมงคล เก็บไว้เป็นเหรียญสะสม เป็นเหรียญที่ระลึก วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม โชคดี สวัสดีครับ